ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเนาะกลับมาพ้อกันนะครับ กับคลิปสรุปนะ ไอ้เลขสามตัวบนนี่ก็เอ้ยสองตัวบนนี่ก็ให้ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันหลายหางเนาะ หลายหางเดี๋ยวผมจะเขียนให้ไหมนะอันนี้เป็นชุดใหญ่มันชุดเต็มมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ไหม นะครับแล้วก็เลขล่างอีกจัก สองสามหางเนาะไม่ต้องไปจัดหลายปานใดงวดนี้ก็ได้ เบิ่งว่ามันสิมาให้ผมบ่นะครับ เลขบนนะครับ <coughs> อันนี้เป็นชุดใหญ่หรือว่าไผสิซื้อชุดใหญ่ก็ได้นะครับ อ่าสิบสองตัวนะ สิบสองตัวตรงนะครับเป็นแบบตรงเพราะว่าตัดจาก เอาเอาเอ่อตามหลักมันเลยนะครับ อ่ะเลขบนนะครับ <coughs> ให้ใบเป็นหกหางนะก็บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ว่ามันสิมาบ่มาแต่ผมตัดแล้วผมให้เหลือแค่หกหางนะครับเป็นเลขบน อืม แปดหกหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสาม หกเจ็ดสาม นะครับ อันนี้เป็นเลขบน ก็ <coughs> ตามที่ผม อันนั้นล่ะถ้าหลักร้อยนะครับ สามแปดเจ็ด ให้เป็นสามแปดเจ็ดไปก็เอาสามกับแปดกับเจ็ดมาจับกับเลขพวกนี้นะครับ ลองเบิ่งนะแต่ผมตัดออกมาแล้วผมให้เหลือแค่หกหางนะ วันนี้ก็ยัง ผมกะ ฟันไปที่เลขล่างนะครับเลขล่าง เลขล่างนี้ ผมเคยให้ไปแล้วนะครับ แต่ว่า กับเปลี่ยนแปลงนะ จะเอาเป็นตัวเด่นที่สุดออกมานะ หลังจากที่ไปนั่งตัดนั่งคัด อันนี้แต้มล่างเด้อ เอาแต้มใส่น้ำเลขล่างนี่ เน้นไปที่เลขล่างนะครับงวดนี้ แต้มล่างคือหนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ด แต้มล่างนะครับ ที่นี่ได้แต้มล่าง หลังจากที่ผมไปตัด ขอโทษหลายๆ อันนี้นะครับจากแต้มล่างที่เฮ็ดออกมาได้อ่า เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเห็นปะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็ได้ไป ไล่ลงมา อะไรบวกอะไรได้เจ็ด นะครับมันก็จะได้เป็นสิบชุด อย่างละสิบชุดสิบชุดทั้งหมดมันหาสิบโตหาสิบโตมันหลายโพดนะ อ่า ก็เลยไปนั่งตัดนั่งคัดนะครับ นั่งตัดนั่งคัดออกมาแล้ว ให้เป็น หนึ่งเจ็ดนะครับ สามเจ็ด อันนี้เป็นเลขล่างนะครับ เอ่อ ให้กลับ ไม่ต้องกลับก็ได้มั้งเดี๋ยวผมจะให้ตัวกันนะครับตัวกันอีกตัวหนึ่งก็คือ เก้าหนึ่งอันนี้เป็นตัวกันนะ นะครับ แต่อันนี้เป็นเหรียญตรงไปโลดนะถ้าไผสิกลับก็กลับไว้เนี่ยก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขแค่สองหางนะเลขล่างเท่านี้ ให้ไปสองหางครับหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดนะครับหนึ่งเอ่อหนึ่งเจ็ดเท่ากับแปดแต้มนะสามเจ็ด เท่ากับศูนย์แต้มนะครับ อันนี้กันไว้ นะไอ้เก้าหนึ่งนี่กันไว้ซื่อๆนะครับ เอาสำนีก็พอนะครับ สองหาง เลขบนก็ให้เอาตามนี้นะครับ พี่น้องบางคนก็บอกว่า มันมีโอกาสกลับบ่มันก็กลับได้เบิดแล้วครับเลขแต่ว่า ตัดตามหลักมันก็คือ หลักไผหลักมันนะครับหนึ่งเจ็ดคือหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดคือสามเจ็ดแต่ว่าถ้าเกิดว่า ซื้อเลขบ่กลับก็ตับแตกคือว่าแหละว่ากลับเขาก็อย่าไปกลับหลายนะครับกลับเอาแบบ บ่ต้องไปคูณเอาทีเดียวเลยนะเน้นตัวนี้เน้นตรงๆไปแล้วก็กลับไว้พ่อเจ้าของบ่ขาดทุนนะครับเอาแบบนี้เอานะ กะมันก็บ่หลายหางนะว่าเลขล่างก็ได้ให้แค่สองหางนะหนึ่งเก้านี้ให้เป็นตัวกันนะครับ ลองเบิ่งว่างวดเนี่ยมันสิผ่านได้บ่นะครับ อืม อันนี้ก็เป็นสูตรสูตรหลักสิบ แบบคู่คี่นะนะได้เลขคู่ก็ได้เลขคี่ก็ออกเลขคี่เลขมันได้เลขมันได้เลขคี่นะครับเลขคี่เพราะฉะนั้น ผมก็เลยฟันไปที่หนึ่งกับสามนะ จริงเลขคี่มันก็หลายตัวหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าพุ่นละนะครับ แต่ผมให้เป็นหนึ่งกับสามมันจะออกต่ำให้ผมอยู่บ่ <laughs> นะออกแปดแต้มหรือว่าศูนย์แต้ม นะบางทีอาจจะเลือกผิดพี่น้องก็ ลองเอาแต้มนี่ไปจับกับเลขของพี่น้องลองเบิ่งนะครับว่ามันสี่ นะแต้มผมใส่มาทั้งหมดกับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้างวดผิดไปสองงวดนะครับสูตรนี่สูตรแต้มผมนี่ นะ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ดนะครับเน้นไปที่เลขล่างคือเก้างวดนี่เลขบนนี่บ่เน้นปานใดนะครับ เพราะว่าบ่ได้มีเวลาปานใดบ่ได้มีเวลาไอ้เฮ็ดคักปานใดนะครับเลขบนแต่เลขล่างนี่ให้เป็นสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเลขบนกัด เลขบนก็ยัง ไปติดไอ้นี่คือกันเด้ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะถ้าเป็นบนนะจะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ เด่นบนนะเด่นเด่นสูงสุดเลยก็คือหนึ่งสองสามนี่ติดแน่นอนนะครับหนึ่งตัว แต่ว่ามันสิมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็สร้างมันเด่นแต่ว่าเด่นสุดนะครับหนึ่งสองสามมาแน่นอนหนึ่งตัว นะเลขบน ถ้าเกิดภายได้มีเลขสองตัวเราเอาหนึ่งสองสามไปจับใจ นะครับ หรือว่า มีแต่หลักร้อยมีแต่หลักสิบหลักหน่วยยังก็ว่าไปนะครับแต่เด่นสุดหนึ่งสองสาม สองนี่ติดดับอยู่หน่อยๆนะแต่หนึ่งสองสามนี่น่าจะติดอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็คือ เนี่ย อ่ะผมบอกให้อีก ทีหนึ่งก็ได้นะครับเพราะผมใส่มาโดนนะ ถ้าใช้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเนี่ยเพิ่มแต้มลดแต้มเอาเลยนะครับสมมติว่าได้สี่ก็ สามสี่ห้านะเด่นที่สามสี่ห้าบางหันมันก็ออกสี่เจ็ดห้าไอ้หนึ่ง เพิ่มก็เป็นสองลดเป็นศูนย์นะออกเจ็ดห้าศูนย์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งสองสาม ติดแน่นอนหนึ่งตัวนะครับ ใส่มาเป็นอ่า เป็นปีกว่าสองปีแล้วล่ะสูตรนี้ก็ได้ เลขบนนะหนึ่งสองสามติดแน่นอนหนึ่งตัวผมเลือกเอาหนึ่งกับสามนะ สองผมไม่ได้เลือกเพราะว่าสองมีตำหนิอยู่หน่อยๆนะครับ กะโอเคนะครับเป็นคลิปสรุปแล้วนะเดี๋ยวมืออื่นเลขก็ออกแล้วเดี๋ยวจัง จังมามาว่ากันนะครับว่า มันสิมีจักโตบ่ เลขที่ผมให้ไปนี่ นะครับ ไอ้จริงเลขสามตัวผมมีตั้งยี่สิบเจ็ดชุดนะ เลขสามตัวยี่สิบเจ็ดชุด กะ น่าสนใจพอสมควร อืม จากผมเขียนไว้ใส่ดอก <laughs> อ๋อ นี่นะครับ เป็นเลข อ่า สามตัวนะ เจ็ดหกสาม เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามทั้งหมดมันยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้เอาลงให้พี่น้องเบิ่งนะ ก็มีตัดออกกับบ่เฮิงดอกว่ายี่สิบเจ็ดก็ได้นะ สามหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งอันนี้อันนี้คือเลขที่ผมบ่ได้ลงเด้อ หาพี่น้องไอ้แคปไปเบิ่งก็ได้ เพื่อมันเข้างวดหน้าเราสิได้ลงให้นะครับแต่ว่าผมบ่ได้ลงให้งวดนี้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดชุดนะครับนี่ พวกนี้นะ ยี่สิบเจ็ดชุดนะครับแต่ลองแคปไปเบิ่ง อันนี้ที่ผมขีดออกนี่ก็คือผมตัดนะครับ ผมตัดอ่าเอายอดตำรามาตัดมันก็บ่ถึงหรอกว่านะครับ ก็ลองถ้าเกิดผู้ที่ซื้อก็ซื้อได้นะครับ ซื้อไว้รุ่นเล่นตัวละห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับ ผมจับเลขจับเลขเสร็จผมก็เอาไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวยอดตำราใบเก่าเฮานะไอ้จริงมันก็เข้า ของมันเกือบทุกงวดแล้วว่าแต่เฮาเลือกบ่ถูกนะครับ เลือกบ่ถูก ก็เลยเอาเอามาเป็นตัวตัด ตัดให้มันเหลือหน่อยกว่าเก่านะครับ อันนี้ที่ผมขีดขีดคือตัดทิ้งนะให้มันเหลือหน่อยชุดนะจะเป็นสามเจ็ดหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดสามก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดสาม อย่างประมาณนี้นะครับหกอ่าเจ็ดหกสาม นะ อันนี้เลขหาผมก็ยังเอาติดไว้คือเก่านะแต่ผมบ่ลงไอ้บ่ลงชุดนี้ให้นะ ก็เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ให้เบิ่งซื่อๆบัดหามันเข้างวดหน้าจังสิลง ก็โอเคนะครับ ก็คือจะเป็นคลิปอ่าสุดท้ายแล้วล่ะ นะสรุปให้แล้วนะครับเลขล่างก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ซื้อตัวนี้ติดไว้นะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดอ่ามันมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างแหละเพราะว่าเลขบนก็ติดอยู่ที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับ เลขล่างนี่เป็นหนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ด เป็นแบบตรงนะครับ โอเคเดี๋ยวเลขออกจังพอกันเนาะคือสิบ่มีหยังเพิ่มเติมนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะสวัสดีครับ